โอเคครับกลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับยาจกสล็อตกันอีกครั้งหนึ่งนะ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  มาเรามาเล่นเกมนี้เลยเกมโจรสาวของเรานะของค่าย พี จี นะคุณผู้ชม มีทุนมาหนึ่งร้อยนะจ๊ะขอเล่น bet บาทหนึ่งก่อนละกันนะเพราะก็ไม่เอาเล่น bet สักบาทเลย รับชมเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับอันนี้ผมผมรู้สึกว่าผมชัวร์นะผมรู้สึกว่าผมมั่นใจ ว่าผมจะทำเกมนี้ออกมาได้อุ้ย สวย นี่อ่ะ feature เขาดีแบบนี้เอง เฮ้ยถ้าเป็นแบบนี้นี่ก็ มีสิทธิ์จบไวนะ มีสิทธิ์จบไวอยู่นะถ้าเกิดมาเร็วขนาดนี้ มา ทีนี้มันอยู่ที่ว่าเราจะกล้าขยับ bet หรือเปล่าแต่ bet โอ้ไม่ทันว่าจะขยับเป็นสักสามบาทอย่างนี้ มา สวยงามไปจ้า ไหลไปจ้า เงินจ้า โอเค เงินจ้าอืมยัง โอเคมาเพื่อนอืมยัง เอมาครับ โอ้ เอมาเพื่อนเอมาเอมาเอมาสวย เจเอองามแบบนี้ดี ไหลไปสวยงามครับ โอเคสวย วิเอาเรื่องว่ะ ไหลไม่หยุดเลยอะ โอเคสวยงามนะคุณผู้ชม แบบนี้ถือว่าดีมากเลยเนี่ยร้อยยี่สิบหกมาแล้วปรับ bet ขึ้นเป็นห้าเลยละกัน นี่มีโอกาสจบไวนะจ๊ะ หรือเปล่า หรือมาล่อซื้อเรา แต่เกมที่เล่น free game อะ ยากนะเข้า free game ยาก มันไม่ใช่ว่าเล่นยากมันเข้ายาก เพราะว่าถ้าสมมติว่ามันมี scatter ซ้ายขวาแล้วใช่ไหมแล้วมันมีวายอยู่ตรงกลางอะ มัน scatter มันไม่ลงนะ มันก็เลยเข้าเล่นยากแต่เนี่ย พออยู่ feature ข้างนอกมันก็แตกดีไหลดี โอ้เจ็บคอมากเลยว่ะ ไปกันต่อครับผม โอเคมาเพื่อน วายลงไหมสวยโอ้โห เหมือนสั่งได้อะ เออคุณนาตาชาโรมานอฟของเรา สวยครับเป็นวายแบบนี้สวยเคมาแถวหนึ่งเพื่อน อือหือยัง เคแถวหนึ่งเงิน โอเคเป็นเงินอยู่ ต้องเคถุงเงินโอ้ โอ้ยแจ่มแจ้งแดงแจ๋ฮะ bet สิบเลยแล้วกัน ยัดหน้าไปที จะได้รู้ว่าใครเป็นใคร ลงไหมอืม มาเถอะ อืม ยัง อ้าวว่า scatter มา ตึกตึก ตึกตึก ลง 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 เออ เรียบร้อยเพื่อน ได้เล่น ได้เล่น ได้เล่นแบบนี้ แล้วยังอยู่ในแดนบวก ก็จัดไปอย่าให้เสีย คิวมา อืม ได้เป็นนี้แทนอุ้ย K Q J โอเค ได้อยู่ ต้อง K ว่ะ เออ ได้ สวย ปึ๊บ คูณห้าแล้ว ขอ Y นี่ไง ขอ Y ก็ได้ Y ขอ Y ก็ได้ Y ไหลไหม โอ้ ไม่ไหล ถ้าไหลบันเทิงอ่ะ ผมพูดเลยว่าบันเทิง แต่มันไม่ไหล แต่ก็โอเค กำไรหนักแน่น อ๋อ ยัง เงิน โอเค ไหลมา A มา ตัว A มาครับ A ก็ไม่มา Q J โอ้ไม่ไหล สวยงามเพื่อน ตรงนี้สวยงาม โอเค สวยงามครับ ไหลต่อหรือเปล่า เออ โอเค ยังได้อยู่ J มาเพื่อน โอเค สวยครับ K มา K มา K K อืม จัง K ฮัลโหล โอ้ K ไม่ลง แต่กำไรนะ กำไรหนักหน่วงเลย คือผมไม่ได้ดูเลยเว้ย ไม่ได้ดูตรง ตรงช่องเงินเลยเว้ย ว่าแบบแม่งไปถึงไหนละ หันมาอีกที โอ้โห สองพัน บวกพันเจ็ด เอาดิ มีดอกสุดท้ายสั่งลาไหมจ๊ะ คูณสิบห้าแล้วเว้ย ถ้ามานี่บ้านบึ้ม บึ้ม โอ้โห บึ้มไม่สุด โอเคได้ J K มาแถวหนึ่งเพื่อน เท่านั้น Q แถวสอง ไม่ลงว่ะ ได้เท่านี้แหละ เออ ก็ดีนะ เรื่องนี้ก็แจ่มแจ้งแดงแจ๋ไปเลยสิจ๊ะ โอ้ ปั้นได้ว่ะเกมนี้ ถือว่าโอเคมากเลยนะ ถือว่ากำไรมาดีเลยนะคุณผู้ชม โอเคฮะ ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้พลาดทุกการลงคลิปนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ